โอเค ได้แล้ว
มินตาเลยปะ
ไม่ ปกติแล้วเมื่อกี้ไม่ อันเนี้ยไม่ปกติทำแบบเมื่อกี้
อันนี้
อืม อันเนี้ยมองตรงกล้องเลย
จริงเหรอพี่มินว่ามันแปลกๆหรือตามินเบี้ยวมาก
นี่ ซีรีส์นี้ชื่อมหากาพย์เพราะควรมีสาระตั้งแต่เริ่มคลิปรู้ป่ะ
ฮะ ได้ กาบกาบ เค มินตื่นเต้นจากใจมินเลยนะมันเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับมินก็ทำการบ้านมาเยอะด้วยสำหรับ อี พี แรก นี่ให้ดูคร่าวๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่มหากาพย์ลดน้ำหนักนะคะ อันนี้เป็นซีรีส์ใหม่เลยที่มินตั้งใจรวบรวมคำถามเลยละจาก <laughs> มินมินตื่นเต้นมินตื่นเต้นมินตื่นเต้นอะโอเคอันนี้เป็นซีรีส์ที่มินจะรวบรวมคำถามจากหลายๆคนที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักการปั้นหุ่นการคุมอาหารต่างๆนะคะแล้วก็มาอธิบายในซีรีส์นี้เลยอย่างละเอียดนะเพราะว่ามินอยากให้ข้อมูลที่สามารถทำให้ทุกคนควบคุมน้ำหนักได้แบบยั่งยืนแล้วก็กินได้แบบมีความสุขนะคะอันนี้คือเป้าหมายหลักเลยสำหรับ อี พี แรกมินก็อยากจะแนะนำตั้งแต่เรื่องการนับแคลอรี่เลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังนับไม่เป็นนะเพราะมินรู้สึกว่ามันเป็นพื้นฐานที่เราควรรู้ไว้เลยแต่ว่าการนับแคลไม่ใช่สำหรับทุกคนนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าสำหรับบางคนซีเรียสเกินไปกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเครียดได้มากๆเลยนะแต่ว่ายังไงก็ตามมินรู้สึกว่ารู้ไว้หน่อยก็ดีถ้าสมมติวันหนึ่งเราลดน้ำหนักไปถึงจุดที่แบบแค่อยากชิลขึ้นอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เราเห็นอาหารเราก็จะรู้แล้วอันไหนแคลสูงอันไหนแคลต่ำอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะคะมินว่ามันดีมากๆเลยอืมโอเคงั้นเรามาเริ่มตั้งแต่แคลอรี่คืออะไรกันเลยดีกว่า กิโลแคลอรี่หรือว่าแคลอรี่ก็คือหน่วยวัดพลังงานนะคะเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยพอมันถูกย่อยไปปุ๊บมันก็จะเป็นพลังงานให้ร่างกายเราเอาไปใช้งานนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ต้องการพลังงานในแต่ละวันไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องมาคำนวณหาสิ่งนั้นด้วยนะคะ ซึ่งแคลอรี่ที่เราใช้ทั้งหมดต่อวันเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า ที ดี อี อี นะคะก็คือ Total Daily Energy Expenditure คือพลังงานที่เราใช้ทั้งหมดต่อวันนะซึ่งมันก็จะมีสูตรในการคำนวณอยู่ก็คือ
ที ดี อี อี เท่ากับ บี เอ็ม อาร์ บวก พี เอ บวก ที อี เอฟ
ซึ่งตอนแรกที่มินนั่งคิดมันมีแต่ตัวย่อภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยแล้วมันจะทำยังไงให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะตอนแรกที่มินนั่งดูมินก็แบบ ก็เลยพยายามคิดตัวย่อภาษาไทย ที ดี อี อี พอทชตวคิดไปเรื่อยก็แบบตัวเองทำอะไรพอทำเป็นตัวย่อภาษาไทยแล้วมันเข้าใจยากมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคนตัวย่อมันจะมีแค่ประมาณนี้แหละอย่างอื่นมันจะง่ายขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นมินก็เลยจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะว่าแต่ละตัวคืออะไรนะ ที ดี อี อี เท่ากับ บี เอ็ม อาร์ บวก พี เอ บวก ที อี เอฟ นะคะ ที ดี อี อี เราก็รู้ไปแล้วว่าเป็นพลังงานที่เราใช้ทั้งหมดต่อวันใช่ไหม บี เอ็ม อาร์ ก็คือ basal metabolic rate พลังงานที่ร่างกายเราต้องใช้ต่อวันแบบขั้นต่ำสุดเลย สมมุติว่าเราตื่นมาแล้วเราไม่ได้ขยับเลยเราแค่นอนเฉยๆ อันนั้นคือสิ่งที่ร่างกายเราต้อง burn เพื่อให้ระบบร่างกายมันทำงานได้ตามปกติ อันนี้คือ บี เอ็ม อาร์ นะคะ พี เอ ก็คือ physical activity ก็คือกิจกรรมที่เราทำระหว่างวัน มิ้นจะแบ่งเป็น สอง ประเภทนะ ประเภทแรกก็คือการออกกำลังกาย วิ่งบนลู่ ยกเวท การตีแบดเล่นบาสอะไรที่เป็นกิจกรรมนะ ส่วนประเภทที่สองเนี่ยก็คือการขยับเหมือนกันแต่เป็นการขยับในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น มิ้นขยับมือ มิ้นลุกไปเข้าห้องน้ำมิ้นแปรงฟันอะไรเงี้ยในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่ขยับนิดๆหน่อยๆแต่ว่าทุกอย่างมันใช้แคลอรี่หมดเลยนะ ซึ่งการขยับในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาเรียกว่า non exercise activity thermogenesis อันนี้ก็คือการขยับในชีวิตประจำวัน มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราไม่ควรละเลยนะ เพราะถ้าสมมุติว่าเทียบกันนั่งเฉยๆกับการทำอย่างเงี้ยมันก็ burn เยอะกว่าเยอะเลยนะ หมวดต่อไปหมวดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ ที อี เอฟ Thermic Effect of Food นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานที่ร่างกายเราต้องใช้ในการย่อยอาหารนะ ถ้าเรากินเยอะมันก็ใช้พลังงานในการย่อยเยอะ ถ้าเรากินน้อยมันก็ใช้พลังงานในการย่อยน้อยนะ ซึ่งโปรตีนจะใช้พลังงานในการย่อยเยอะที่สุดใช้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์จากแคลอรี่ที่มาจากโปรตีนเลย carb ใช้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไขมันใช้ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ไขมันใช้พลังงานในการย่อยน้อยมาก ซึ่งทุกคนอย่าเพิ่งเกลียดไขมันนะคะทุกคน เพราะจริงๆไขมันมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยนะคะ โอเค และทั้งหมดนี้ก็คือพลังงานที่ร่างกายเราต้องใช้ต่อวันเบื้องต้นนะ คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะหา ที ดี อี ยังไง บี เอ็ม อาร์ ของเราคือเท่าไหร่ เราจะรู้ได้ยังไง มีหลายสูตรมากๆเลย แต่ส่วนตัวมินรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่วัดได้เป๊ะยากมาก เพราะว่าสมมติถ้าเราให้คนที่น้ำหนักเท่ากัน ส่วนสูงเท่ากันมายืนข้างกันเนี่ย ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ทั้งคู่จะ บี เอ็ม อาร์ เท่ากัน เพราะว่ากล้ามเนื้อก็ไม่เท่ากัน มวลกระดูกอีก ไขมันอีก ระบบการเผาผลาญก็ไม่เหมือนกัน คือมันเป๊ะได้ยากมากเลย ส่วนตัวมินก็เลยแนะนำว่าให้ลอง track ก่อนเลยว่าแต่ละวันเรากินอะไรบ้าง สักอาทิตย์หนึ่งกินกี่แคล กี่แคล กี่แคล แล้วก็ชั่งน้ำหนักทุกวันไปก่อนว่าวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ เมื่อกี้มินลิ้นพันกันแล้วมินพยายามทำให้ดูเหมือนว่ามินพูดปกติ เสร็จแล้วพอจบอาทิตย์ปุ๊บเราก็มาดูว่าอ้อเราแต่ละวันกินเท่านี้นะ แล้วน้ำหนักมันขึ้นหรือลงนะ แล้วเราค่อยปรับจากตรงนั้นมันจะชัวร์ที่สุด เพราะเราดูจากสิ่งที่เรากินจากน้ำหนักของตัวเราเองนะคะ จะชัวร์ที่สุดนะ ถ้าลอง track ก่อนหนึ่งอาทิตย์แรกเท่านั้น โอเคทุกคน เรากำลังจะเข้าสู่เรื่องการนับแคลแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้คือการเกริ่นที่ยาวมากเลย เพราะว่ามันสำคัญหมดเลยอะโอเคกำลังจะเข้าสู่การนับแคลแล้วทุกคน มันก็จะมีอยู่ สาม หมวดหลักๆเลยนะคะ ก็คือโปรตีน หนึ่ง กรัมเท่ากับ สี่ แคล คาร์โบไฮเดรตหรือแป้ง หนึ่ง กรัม เท่ากับ สี่ แคล ไขมันหรือ fat หนึ่ง กรัม เท่ากับ เก้า แคล ทุกคนอย่าเพิ่งเกลียดไขมันนะอย่าเพิ่งเกลียดไขมันมันมีประโยชน์จริงๆนะมินขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะทุกคนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไก่หนึ่งกรัมจะเท่ากับสี่แคลนะคะเพราะว่าในไก่เนี่ยก็จะมีไขมันแทรกอยู่ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่โปรตีนแบบเพียวๆนะคะอันนี้มินก็แค่บอกแต่ละหน่วยเฉยๆว่าสารอาหารตัวไหนเท่ากับกี่แคลนะคะแต่ก่อนอื่นมินขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการนับแคลให้เป๊ะมันเป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยสมมติเราชั่งไก่ที่บ้านเลยก่อนทำอาหารสองร้อยกรัมเป๊ะๆเลยแต่ไก่สองชิ้นมันก็ไม่เหมือนกันอะไก่ตัวนี้อาจจะมีไขมันแทรกเยอะกว่าหน่อยมันก็ทำให้แคลไม่เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นการทำให้มันเป๊ะมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนอย่าเคร่งมากนะทุกคนแต่เราควรรู้ไว้แบบคร่าวๆเราจะได้รู้ว่าอ๋อเรากำลังทำอะไรอยู่เรากินอะไรอยู่ในแต่ละวันนะและวิธีนับแคลอรี่เนี่ยก็จะมีอยู่สามสถานการณ์ง่ายๆเลยที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันหนึ่งเลยถ้าเราทำอาหารที่บ้านอันนี้สำหรับมินมินว่าชัวร์สุดเพราะเราสามารถสามารถ <laughs> เพราะเราสามารถชั่งน้ำหนักได้ตั้งแต่ตอนที่เนื้อสัตว์มันยังดิบอยู่เสร็จแล้วเราก็มาบวกกันว่าแต่ละมื้อเรากินไปเท่าไหร่นะวิธีการ search แคลก็คือเนื้อสัตว์สองร้อยกรัมเท่ากับกี่แคลใน Google เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเนื้อสัตว์แต่ละชิ้นนะมันแคลไม่เท่ากันมันเลยทำให้แคลคลาดเคลื่อนกันได้นะคะอันนี้เราก็ต้องคอยดูไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะชินขึ้นเองนะและต่อไปก็คือสถานการณ์ที่สองเวลาเราซื้อของกินมาหรือขนมถุงที่มันมีแคลแปะอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะทำให้เรานับแคลได้ง่ายมากเลยเราก็แค่เอามันมาบวกกันไปเรื่อยอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะว่ามันอาจจะไม่เป๊ะมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะคะทุกคนและอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังโดนหลอกนะเพราะว่าอย่างหลังขนมถุงเนี่ยบางทีเขาจะเขียนเป็นแคลอรี่ต่อครึ่งซองไม่ใช่ต่อทั้งซองถ้าสมมุติว่าเราไปอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้ซองนี้แค่หกสิบแคลเองทั้งที่จริงๆมันหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเราอาจจะกินเกินได้ง่ายมากเลยนะคะและสถานการณ์ที่สามก็คือการไปกินร้านอาหารตามสั่งหรือไปกินร้านอาหารข้างนอกที่เราไม่รู้ว่าเนื้อสัตว์เขาใส่มาเท่าไหร่มันเยอะแค่ไหนใส่น้ำมันเยอะแค่ไหนใส่น้ำมันอะไรอันเนี้ยจะเดาได้ยากมากเลยเพราะฉะนั้นต้องอาศัยจากการทำอาหารเองแล้วเราชั่งไปเรื่อยแล้วเราเห็นด้วยตาทุกวันจนเราเดาได้แล้วว่าโอ้อันเนี้ยน่าจะแคลประมาณนี้อันนี้เนื้อสัตว์ไม่ไม่เหมือนที่เราทำเองที่บ้านน่าจะมีน้ำมันแล้วเราก็จะเริ่มเดาได้แล้วอย่างที่สามเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องฝึกมากๆเลยแต่สำหรับมินนะถ้าสมมติว่ายังไม่ชินมินแนะนำว่าให้เดาว่ามันแคลสูงเกินกว่าความเป็นจริงไว้ก่อนเลยอันเนี้ยก็จะค่อนข้างปลอดภัยที่สุดนะคะและนี่ก็คือสามสถานการณ์ที่เราต้องนับแคลนั่นเองนะคะทุกคน เราก็แค่เอาแคลมาบวกกันแล้วก็ดูว่าทั้งวันเรากินเท่าไหร่แล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดไปเรื่อยๆนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือห้ามอดอาหารนะคะทุกคนเพราะเราไม่ควรลดน้ำหนักเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเราต่อเดือนนะคะถ้ายิ่งเป็นคนน้ำหนักเยอะเราก็ยิ่งลดได้เยอะต่อเดือนนะแต่ถ้าสมมุติว่า พี่ช่วยคิดเลขหน่อยถ้าเราน้ำหนักสี่สิบแปดเราลดได้กี่กิโลต่อเดือน
สี่เปอร์เซ็นต์ของสี่สิบแปดคือ หนึ่งจุดเก้าสอง
หนึ่งจุดเก้าสองกิโลต่อเดือนสำคัญมากนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราลดแบบฮวบฮาบอะสิ่งที่หายไปส่วนใหญ่จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะและจริงๆหลักๆลดน้ำหนักเนี่ยสิ่งที่เราอยากลดคือไขมันมากกว่านะเพราะว่าถ้าเราลดลดลดมีแต่กล้ามเนื้อที่หายไปแล้วเหลือแต่ไขมันเนี่ยมันจะทำให้ถึงเราผอมแค่ไหนมันก็จะดูย้วยมากเลยนะกล้ามเนื้อคือสิ่งที่ทำให้เราดู
ต่อเดือน
firm กระชับมีมิตินะคะทุกคนกล้ามเนื้อสำคัญมากจริงๆนะอืมโอเคแล้วทั้งหมดนี้เลยก็คือเรื่องแค่ของแคลอรี่ ทุกคนว่าเมื่อไหร่มันจะเลิกพูดผิด ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เป็นไร โอเคแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของแคลอรี่นะคะนับยังไงพลังงานเราต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะแต่นอกเหนือจากแคลอรี่แล้วเนี่ยสารอาหารก็สำคัญมากๆเลยนะเดี๋ยวมิ้นจะมาพูดใน อี พี ต่อๆไปนะคะแต่เบื้องต้นเลยก็คือโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตทั้งสามอย่างนี้มีประโยชน์ของตัวมันเองเราไม่ควรตัดส่วนไหนออกไปเลยนะคะอย่าลืมกินให้ครบนะคะทุกคนอย่าเกลียดไขมันนะอย่าเกลียดไขมันมันมีประโยชน์มากจริงนะคะโอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือมหากาพย์ลดน้ำหนัก อี พี แรกนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะมินตั้งใจทำซีรีส์นี้ขึ้นมาจริงๆนะก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการคุมน้ำหนักจริงๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะเผื่ออันไหนมินจะหยิบมาทำเป็นทั้ง อี พี เลยนะขอให้ทุกคนควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีความสุขนะคะเราจะมามีความสุขกับการกินและใช้ชีวิตไปด้วยกันนะเราสามารถกินได้อย่างมีความสุขนะมันไม่จำเป็นต้องทรมานเลยทุกคน จะมาสู้ไปด้วยกันค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย